I'm a fucking crazy shit.
เอาเลยครับวันนี้ก็อยู่กับผมนาย Ahtee PaPaNG นะครับกับเกม Hay Day สุดยอดเกมทำฟาร์มบนมือถือนั่นเองสำหรับเกมนี้นะครับหลายๆคนก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับเพราะมันเป็นเกมที่อ่าได้รับความนิยมมาเรียกได้ว่าน่าจะเป็นอันดับหนึ่งสำหรับเกมทำฟาร์มบนมือถือเลยนะครับผมและเกมนี้นะครับผมเรียกมันว่าเกมดูดวิญญาณนะครับ เพราะว่ามันเป็นเกมที่อ่าเมื่อได้เล่นเมื่อไหร่นี่จะรู้สึกสนุกจนแบบว่าเวลานี่ผ่านไปแบบแทบไม่รู้ตัวเลยนะครับ ถึงเกมนี้นะครับจะถูกสร้างเมื่อหลายปีที่แล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังคงมีอัปเดตมาอย่างต่อเนื่องครับผม ล่าสุดนี่เป็นอัปเดตที่สำคัญเลยนะครับ นี่เลยครับผม อัปเดตภาษาไทยนั่นเอง เล่นมาตั้งนานนี่เพิ่งมีภาษาไทยนะครับ <laughs> ว่าแล้วก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยกันเลยสำหรับคนไหนที่อ่าไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับ ตอนนี้ก็สามารถเล่นได้อย่างสบายใจเลยนะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับ ก็จะเป็นเกมแนวทำฟาร์มนะครับ มีการแต่งฟาร์มให้สวยงาม ขายของเลี้ยงสัตว์ปลูกพืชต่างๆนะครับ หรือว่าจะเป็นการเก็บวัตถุดิบต่างๆ จากพวกสัตว์เลี้ยงนะครับผม อย่างเช่น เจ้าแกะน้อยนะครับ ตอนนี้แหมกำลังหิวข้าวเลยทีเดียวแหมหนาวเหลือเกิน โอเคครับ เป้าหมายของเกมนี้ก็คือการเก็บตังค์ไปเรื่อยๆ เพื่อทำการขยายฟาร์มให้ใหญ่โต จะสังเกตได้ว่าพื้นที่ฟาร์มของเรานี่ยังสามารถขยายออกไปเพิ่มได้แบบว่า โอ้โห อลังการเลยทีเดียว เกมนี้นะครับเราสามารถหาเงินได้จากการขายของนะครับ โดยการกดที่บอร์ดตรงนี้เลย เราเป็นฟาร์มที่อ่าค่อนข้างจะมีคนรู้จักกันดีนะครับ ก็จะมีพวกโรงเรียน โรงงาน โบสถ์ต่างๆ นี่เข้ามาสั่งสินค้ากับเรานะครับ เวลาเราขายของเราก็จะได้ทั้งเงินแล้วก็ อี เอ็กซ์ พี ในการอัพเลเวล ยิ่งเลเวลเราสูงขึ้นเท่าไหร่เราก็สามารถปลดล็อกสิ่งต่างๆจากฟาร์มได้มากขึ้นเท่านั้นนะครับ โรงเรียนอนุบาลเขาอยากกินข้าวสาลีกับอ่าคุกกี้ เราจะมาทำการทำคุกกี้ให้เขากันนะครับ คุกกี้กันเหรอ ใช้อะไรเอ่ย อู้ไข่ไก่สองฟอง ข้าวสาลีสองอัน แล้วก็ข้างล่างนั่นอะไรวะ <laughs> จำไม่ค่อยได้ นี่ก็คือโกดังเก็บของนะครับ อ่า อันนี้คืออะไรเอ่ยน้ำตาลทรายแดง อ๋อ ได้จากการปลูกอ้อยนะครับ อ่า เราจะทำการเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ อ่า ทำแบบนี้ โอเค ได้พืชผักปลูกอ้อยเลย ดีเลย ปลูกอ้อยแล้วครับ การปลูกพืชแต่ละครั้งก็ต้อง อ่า ใช้เวลานานเหมือนกันนะครับ เราจะมาทำการเก็บไข่ไก่นะครับ มา ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ เก็บไปแล้วสองตัว แอะ <laughs> ดูสิครับ หิวกระหายเลยทีเดียว เก็บไข่อีกสองฟอง มาเก็บให้ครบเลยดีกว่า โอ้โห เวลาไก่ไม่มีข้าวกินนะครับ สังเกตว่าท้องมันจะร้อง อืดขอข้าวหน่อยครับผม <laughs> โอเค เราจะมาทำการผลิตคุกกี้กันนะครับ ปุ๊บ โอ้โห คุกกี้นี่ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยเหรอ สงสัยนักเรียนที่โรงเรียนอนุบาลจะหิวตายก่อน วิธีการหาเงินอีกอย่างนะครับ ก็คือการขายของตรงท่าเรือนั่นเอง แรกเริ่มนี่อาจจะยังไม่มีท่าเรือให้เรามาขายของนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องทำการเก็บเลเวลไปก่อนนะครับผม นี่เลย คลิกที่ท่าเรือ ก็จะมีสิ่งต่างๆที่เขาต้องการนี่บอกอยู่นะครับ แต่สำหรับการขายของบนเรือนี่อ่ะจะพิเศษหน่อยนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราสามารถขายสินค้าตรงนี้ได้ทั้งหมดนะครับ เราจะได้ของรางวัลตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะครับผม อย่างเช่นตรงนี้ก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นมา สาม ร้อยยี่สิบห้า แล้วก็ได้ตั๋วอะไรก็ไม่รู้นะครับหนึ่งใบ ตอนนี้ฟาร์มของผมก็ไม่ค่อยใหญ่โตเท่าไหร่ ตรงนี้ผมทำการปลูกต้นแอปเปิลกับต้นอ่าต้นเบอร์รี่อะไรวะเนี่ย ขอเก็บดูหน่อยสิ มันก็คือต้นเชอร์รี่ อ๋อ ด้านหน้านี่ก็จะมีอ่าพวกเล้าไก่ ตรงนี้เป็นหมูที่ <laughs> น่ารักนะครับแอบสวัสดีครับเจ้านาย โอเคครับ เราทำการผลิตอาหารหมูตรงนี้สำหรับตรงนี้ก็เป็นที่ผลิตอาหารสัตว์นะครับ อาหารสัตว์ชนิดต่างๆนะครับ ก็จะใช้พืชผักของเราในการผลิตอาหารครับผม อย่างเช่นเอ่ออาหารวัวใช้เป็นข้าวโพดกับถั่วนะครับ อ่า ซึ่งเราก็ปลูกไว้เพียงพอ เก็บอาหารหมูสักหน่อย อยากกินนักใช่ไหม เอาไปกิน ปับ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 อ่า เรียบร้อย หมูของเรามีอาหารกินแล้วนะครับ <laughs> สวัสดีลุง มาทำอะไรครับ สวัสดี มีของนี้ในคลังไหม โอ้โห อยากจะได้ขนแกะจำนวน แปด ชิ้น ราคา สองร้อยหกสิบแปด บาท เอ่อ ไม่ได้ละ ขอโทษด้วยนะ <laughs> ขนแกะมันแพงนะลุง โอ้โห มาซื้อของราคาถูกแบบนี้ได้ไง สำหรับขนแกะที่อ่าลุงเมื่อกี้จะมาขอซื้อนะครับ เราสามารถผลิตเป็นเสื้อผ้าได้ นี่เลยครับ เครื่องทอผ้า โอเคครับ อันนี้ก็คือสเวตเตอร์ เป็นเสื้อกันหนาวธรรมดา ใช้ขนแกะสองอัน ใช้เวลาสองชั่วโมงเลย <laughs> ส่วนอันนี้ก็เป็นเสื้อกันหนาวเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามีการย้อมสีเพิ่มขึ้นมา สิ่งที่ใช้ในการย้อมสีก็น่าจะเป็นดอกไม้ที่เรากำลังปลูกอยู่ ดอกไม้ในการย้อมสี อ่า เรียบร้อยได้สองอัน โอเคทอผ้าเลย เก็บเก็บเก็บทอแบบว่าไม่ต้องมีคนมานั่งด้วยนะ <laughs> โคตรหลอนเลยครับ อย่างกับฟาร์มผีสิง โอเคครับ เราจะพาไปดูฟาร์มที่อ่าค่อนข้างจะใหญ่โตนะครับ นี่เลยครับ ฟาร์มของเจ้าของเกม <laughs> นี่ถ้าสมมุติว่าเราสามารถเล่นได้เลเวลสูงๆนะครับ เราก็สามารถแต่งฟาร์มได้แบบว่า โอ้โห เลิศหรูอลังการแบบนี้เลยนะครับผม เฮ้ย มีต้นกล้วยด้วยครับ <laughs> ตรงนี้มีต้นแอปเปิลต้นอะไรวะเนี่ย โอ้ย มีต้นโกโก้ด้วยครับ ไอ้พวกนี้นี่เอามาทำเป็นช็อกโกแลตแน่เลยว่ะ โอ้โห มีลาด้วย สวัสดีลาน้อย โอ้โห แพะครับผม ตอนที่เล่นตอนนั้นนี่ยังไม่มีหมาไม่มีแมวนะครับ โอ้โห ตอนนี้มีทั้งกระต่ายอะไรอะไรก็ไม่รู้เต็มเลยครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็จะมาเปิดของขวัญ ปุ๊บ โอ้โห เฮ้ย ตอนนี้ปลดล็อกอะไรเอ่ย เย่ บ้านก็ซ่อมแล้ว ไปเล่นและสร้างละแวกบ้านใหม่หรือเข้าร่วมละแวกบ้านที่มีอยู่แล้ว เพื่อเล่นแชทร่วมกับเพื่อนที่สนิทที่สุดของคุณละแวกบ้าน โอ้ย ขวัญใจฟาร์ม <laughs> อ๋อ ดูเหมือนว่าจะเป็นเหมือน clan นะครับ โอ้โห เดี๋ยวนี้มีการอยู่เป็นกิลด์ด้วยนะครับผม <laughs> อุ้ย ตรงนี้เกือบพลาด กงล้อมหาสนุก เราสามารถหมุนได้ฟรีวันละหนึ่งครั้ง โอเคครับ เราจะได้อะไรเอ่ย ถ้าสมมุติว่าเราได้แจ็คพอตนะครับ ก็จะเป็นเงินรางวัลจำนวน หนึ่งพัน บาท หมุนเลย ปรืด โอเคครับ ออกมาเป็น เฮ้ย ขอดาวเถอะโอ้โห ได้เทป ได้เทปก็ยังดี ปุ๊บ มาใช้ในการอัปเกรดฟาร์มต่างๆนะครับ โอเค น้ำผลไม้อะไรดีเอ่ย น้ำแครอท อ่า ตรงนี้ก็สามารถผลิตน้ำได้ ตรงนี้เป็นเหมืองสำหรับการขุดแร่ ตรงนี้ก็เครื่องเผาแร่ครับผม เราจะมาเผาอะไรดีเอ่ย แร่เงิน แปดชั่วโมง แร่ทองคำสิบสองชั่วโมง โอ้โหโอเคครับ ด้านบนนี้ก็ โอ้โหใครมันแอบดูฟาร์มเราอยู่ ตรงนี้นะครับก็คือผู้ช่วยฟาร์มนั่นเอง ในกรณีที่เราอ่าไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะครับ เราก็สามารถจ้างอ่าคู่รักสองคู่นี้นี่มาดูแลฟาร์มเราได้นะครับ มันจะดูแลฟาร์มเราได้จริงเหรอ ไม่ใช่ว่ามาหัวใจวายตายซะก่อนนะ <laughs> สำหรับตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่สำหรับแปรรูปผลิตภัณฑ์ต่างๆนั่นเอง เครื่องคั้นน้ำอ้อย <laughs> เราสามารถทำเป็นน้ำตาลทรายทำเป็นน้ำตาลทรายแดงหรือว่าจะทำเป็นน้ำเชื่อมก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือเตาบาร์บีคิว เราสามารถทำเมนูอาหารไปขายได้นะครับ อย่างเช่นแฮมเบอร์เกอร์ ใช้ขนมปังสองอัน ใช้เบคอนสองอัน เบคอนก็หาได้จากหมูน้อยของเรา อันนี้ก็เป็นเตาอบเบเกอรี่ ซึ่งตอนนี้วัตถุดิบของเราก็โอ้โหเรียกได้ว่าเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นแบล็คเบอร์รี่หรือว่าข้าวสาลีที่เราปลูกไว้อย่างเหลือเฟือ โอเคครับ ตอนนี้ก็เก็บเกี่ยวข้าวโพดสักสี่อัน มา วางข้าวสาลีลงไป ปลูกเร็วมากครับผมสองนาทีก็ขึ้นแล้ว อันนี้ก็คือเครื่องทำป๊อปคอร์น <laughs> โอ้โห ป๊อปคอร์นธรรมดา ป๊อปคอร์นเนย ต้องใช้เนยนะครับหนึ่งอัน ป๊อปคอร์นพริก โอ้โห แซ่บน่าดู ทำเป็นป๊อปคอร์นเนยแล้วกัน ปึ๊บ เตาอบพาย พายแครอท พายเบคอน โอ้โห แล้วก็ยังมีพายอื่นๆที่เรายังไม่ได้ทำการปลดล็อกนะครับ ตรงนี้เลยครับ เครื่องสำคัญ โอเค โรงผลิตนม เราสามารถเอานมวัวนะครับ มาแปรรูปเป็นครีม เป็นเนย เป็นชีส หรือว่าจะเป็น อ้าว อันนี้อะไรวะ <laughs> เราจะมาทำเป็นครีมสักอันหนึ่งแล้วกัน คราวนี้อยากจะได้อะไรเอ่ย อยากได้เบคอนสิบชิ้น ในราคาสองร้อยเก้าสิบสี่บาท เอาไปเถอะ ถือว่าหยวนแล้วกัน ขายของนี้ให้หน่อยได้หรือเปล่า อะไรวะเนี่ย มันไม่มีสักหน่อย ไม่ได้ กลับไปซะเถอะ <laughs> อันนี้เห็นตั้งนานแล้ว กล่องของขวัญ อัปเดตเป็นเวอร์ชั่นใหม่ หวังว่าคุณจะใช้เวลาเพลิดเพลินไปกับการอัปเดตครั้งนี้นะครับ โอ้ ได้รับเพชรฟรีห้าอัน ขอบพระคุณมาก เป็นไงเจ้าวัวน้อย โอ้ย หิวไปหมดเลยครับตอนนี้ อ่ะ เอาอาหารไปกิน <laughs> จะให้นมในอีก โอ้โห ประมาณชั่วโมงหนึ่ง เกมนี้นะครับ นอกจากการทำฟาร์มนะครับ ก็ยังมีการตกปลากันด้วย เราต้องทำการซ่อมเรือหาปลาก่อนนะครับ ก็คือต้องเก็บตังค์ให้ได้ สามหมื่นห้าพัน บาท เราถึงจะสามารถเดินทางออกไปตกปลากันได้ ซึ่งตอนนี้ผมก็ตังค์ไม่พอ เพราะฉะนั้นก็ช่างมันก่อนแล้วกัน โอเค ได้อาหารวัวเพิ่มขึ้นมาอีกแล้ว อ้าว กินเข้าไปเลยพวก ตอนนี้ก็เรามาทำอาหารอะไรดีเอ่ย อาหารแกะ สามสิบ นาที อาหารวัว สิบ นาที ในการที่จะผลิตอะไรขายนะครับ ขอแนะนำว่าดูตรงนี้เป็นหลักครับผม ตรงนี้จะบอกเลยว่าแต่ละคนนี่เขาต้องการอะไรกันบ้างครับผม ถ้าสมมุติว่าดูแล้วมันไม่คุ้มนะครับ ให้เราทำการทิ้งไปครับผม อย่างเช่น โรงเรียนอนุบาลจะเอาคุกกี้สามชิ้น ไม่เอา เราไม่อยากจะทำก็ทิ้งลงถังไปเลย เดี๋ยวอีกประมาณครึ่งชั่วโมงก็จะมี quest อันใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับ เราสามารถฉีกได้แบบว่าตามสบายเลยครับ อ่า โอเคครับ สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่อ่าเล่นได้แบบว่าง่ายๆเลยนะครับ นี่เลยครับ สบายๆ เก็บพืชผักปลูกขึ้นมาใหม่ อยากจะปลูกอะไรก็ตามสบายเลยครับ ปลูกถั่วอย่างเงี้ยแหละ อ่า มีถั่วดำไหมเอ่ย <laughs> ดูเขารีดน้ำอ้อย ปรืดโอ้โห สมจริงสมจังมาก เกมนี้นะครับ บอกเลยว่าถ้าได้เล่นเมื่อไหร่นี่ติดใจแน่นอนครับผมสำหรับใครที่กำลังตามหาเกมเล่นเพลินๆ มีภาพสวยๆ น่ารักน่ารักนะครับ ถ้าสนใจอยากเล่นเกมนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปเลยนะครับผม สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ iOS แล้วก็ Android เลยนะครับ โอเคครับสำหรับตอนนี้ผมก็ขอตัวไปทำฟาร์มก่อนนะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อนๆรับชมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับผม จุ๊บจุ๊บ อย่าลืมโหลดมาเล่นกันนะครับ